Danganronpa S
โอเคเอานะครับสยองกลาพัวผมนิวสบุกเกม
アルティメットサマーキャンプ。
Danganronpa S Ultimate Summer Camp นะครับผมเป็น part ที่ทำเป็นคลิปแทนไม่ได้เป็นไลฟ์นะผมเนื่องจากว่าตัวเกมมีเนื้อหาน้อย แล้วก็เป็น gameplay แนวเล่นไปเรื่อยๆ บอร์ดเกมยาวๆแล้วก็ซ้ำๆเดิมๆเองนะผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำเป็นคลิปแทนตรงที่มีส่วนสำคัญๆที่เราเพิ่มเติมให้เล่นกันได้นะผมผมก็เล่นพักหนึ่งแล้วแล้วก็กดกาชาได้เกลือมาได้หลายๆอย่างนะผมได้ไอเหรียญทองมาด้วยนะผมเนี่ยจะมี achievement ที่ได้เป็นทองเป็นเงินอะไรนี่เนาะผมก็ไปเล่นเนี่ยได้ achievement ตามนี้นะผมขึ้นมาแล้วก็มีได้เหรียญทองประมาณสามเหรียญนะผมที่ได้จากการไปได้ quest โหดๆอย่างเช่นเนี่ยไอวิว event ไอเนี่ยห้าสิบหกสิบนะผมได้เรียบร้อยแล้วสามเหรียญไปกดแล้วก็ไม่ได้ตัวละครอยู่ <laughs> มันมีการตีนี่นะผมการตีในไอตู้ทองอ่ะซึ่งกดไปแล้วนะผมตรงเนี้ยไม่ได้เปิดให้ดูตอนที่กดนี่คือหวังว่าได้ตัวละครมาเล่นไงแต่ไม่ได้นะผมมันไปได้ rate ไอ ดับเบิลยู อาร์ กับไออีกอันหนึ่งอ่ะ <laughs> พี อาร์ นะผม rate กาชาของดีกับ rate กาชาไอ้ buff ตัวละครดีอะแต่ตัวละครไม่ได้ ซึ่งไร้ค่ามากนะผมแบบเศร้าอ่ะยังเหลือเหรียญไอเนี่ยอีกแปดเหรียญเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะผมขออธิบายส่วนที่ผมเล่นวันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะผมก็คือโหมด Development อาจจะมีการปลดล็อกไอเนื้อเรื่องใหม่นะผมตรงเนี้ย ep 1 ขึ้นมาใหม่นะผมด้วยแล้วก็ ไอวิธีปลดล็อกคือเราต้องเล่นตัวเกมปกติอะตัวละครแต่ละตัวครบ ห้าสิบวันก่อนนะผมก็คือครบสิบตัวละครนั่นเองก็คือห้าร้อยวันก็ว่าไปในเกมเนี่ยแหละนะซึ่งเนี่ยผมก็ได้แล้วเนี่ยมี makoto เอาตัวเอ็นมาลองเล่นขำๆนะผมได้ผู้ชายชุดว่ายน้ำอีกแล้วนะผมต้องบอกเลยว่าที่เปิดมาทั้งหมดตั้งแต่ในไลฟ์และก็นอกไลฟ์อ่ะได้แต่ผู้ชายนะผมที่เป็น <laughs> ชุดว่ายน้ำนะผมไอ้แล้วตัวผู้ชายก็ยังเยอะนะผมนอกจากที่เป็นพวกนี้ก็มีผู้ชายคนอื่นมากมายมีเอาอีกแถมมาบ้างแต่ก็เป็น rank R เนี่ยมีเซเลสก็มี rank N ไม่ได้ลองเล่นนะผมก็ <laughs> นะค่อนข้างเกลือมากๆนะผมลองฮาจิเมะไปแล้วเพื่อเก็บ fragment อันนี้ก็เล่นในไลฟ์ไปแล้วเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่เนี่ยไม่เห็นได้เลยเลยนะผม สาวๆไม่มีเลยนะผมของออต้าที่แฟกก็มีตัวคอมมูนุที่เล่นตัวปกตินะผมแล้วก็ตัวนี้ก็ได้ผู้ชายอีกแล้วนะผมชุดว่ายน้ำผู้ชายรัวๆแบบ สวยมากจริงอ่ะนี่ก็ได้ผู้ชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะผมชูจิก็ได้เหมือนกันอ่ะแล้วก็เล่นชูจิไปแล้วนันทโรชุดว่ายน้ำเล่นไปแล้วโคคิชิเล่นไปแล้วนะผมเนี่ยดูกาชาเด็กแล้วตัวที่ได้ผู้หญิงแค่เอ็นอ่ะ แค่ normal อ่ะอันนี้ก็เล่นแบบต้นคลิปเนาะโอเคไลฟ์ตอนแรกสุดตัวนี้แล้วก็แบบไม่มีชุดว่ายน้ำสาวๆเลย แต่เล่นเนี่ยครบสิบตัวละครสิบครั้งแล้วก็แล้วก็ได้พวกนี้มาซึ่งมีอันนี้ด้วยนะของของแรกสุดคือเนี้ย <laughs> อีสเต็กนะผมในการการตี story event ซึ่งของดีนะแต่แค่มันชิ้นเดียวใช้หมดไงก็เลยไม่กล้าใช้นะผมเพราะงั้นแล้วสุดท้ายของที่เปิดกาชามาได้นี่คือแบบเสียเปล่ามากนะผมแต่วันนี้ผมจะลองอีกสักทีหนึ่งละกันก่อนที่จะไปเล่นเนื้อเรื่องกัน <laughs> หวังว่าอัดคลิปอย่างเงี้ยจะมีดวงแล้วกันนะผมต่างจากตอนที่เปิดเองไม่ได้อัดนะโอเค เฮ้อ drop rate มัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวละครไออันเอสกับยูนะผมต้องกดได้สาวๆได้บ้างสิจริงไหมในแปดครั้งเนาะ กดได้สักสองสามตัวอะไรนะผม ได้ไหมขอร้องนะตัวละครหน่อยนะโอ้โหชิต พวกนี้มันไร้ประโยชน์มากนะถ้าเกิดไม่มีตัวละครได้ซ้ำอ่ะไร้ค่าโคตรๆเลยนะผม แล้วตัวละครยังดีอ่ะแบบไม่ใช่พวกกับไอ้พวก ดับเบิลยู อาร์ พวกนี้ผม ไร้ค่าโคตรอ่ะ มันกากมากเลยอ่ะดวงไม่รู้ดวงไม่มีหรือว่าเกรดกาชามันทุเรศมากนะผมเกมเนี้ย แย่ โอเคมีน้องเหลืองๆโผล่มาให้กำลังใจว่า โอเค นี่ก็ไม่ต่างกันอ่ะไอ้พวกของเปิดพวกนี้คือแบบเหมือนกับ ใช้แค่รอบเดียวแล้วก็เสียเปล่าไงแบบ <sighs> เซ็งอ่ะ เอาจริงนะเกมนี้กาชามันห่วยมากเลยจริงๆ ไม่แนะนำให้ซื้อนะผมแต่แต่ที่อวยเกมนี้มาทั้งหมดแล้วก็ถ้าเกิดตัวเกมมันได้ผู้หญิงผมจะไม่บ่นเลยนะโอเค แต่เนี่ย <laughs> ได้ลัคกี้ก็ไม่ชัวร์นะจะได้ของอะไรกันแน่ <gasps> ว้าว <laughs> ไม่รู้โอเค ได้อัลต้าเดี๋ยวนะสามเซนปะเชดเด้แต่ว่าตัวตัวไม่อวยมากนะแต่ก็โอเคแต่ก็เป็นตัวที่ชอบนะ <laughs> สาวคนแรกได้อยู่อ่ะโอเค พอใจแล้วแหละนะคิดว่าน่าจะคงมากกว่านี้ไม่ได้แต่จริงหวังตัวละครดีกว่านี้ <laughs> หวังชากิอะไรเงี้ยหวังมากิอะไรเงี้ยหวังแบบ kyoko อะไรเงี้ย <laughs> แบบชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันได้เป็นชุดอยู่ซึ่งแบบมันมัน rank stat มันดีกว่านะโอเคแต่แค่ไอ้ส่วน สวิตมันอาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ไง แล้วเนี่ยเปิดแปดครั้งได้ตัวละครแค่ตัวเดียวอ่ะนึกออกปะ ชุดว่ายน้ำก็ไม่ได้ด้วย <laughs> โคตรเศร้าอ่ะ stat น่าจะดีนะผมว่าเพราะมัน rank U สุดแล้วเนาะสายสมองคือไล่เวทไล่แล้วก็มี stat ปั๊มตังค์นะผมน่าจะดีผมมา <laughs> แล้วก็พอเอาตั้งเข้าตี้ดีๆได้คิดว่างั้นนะครับผมแต่ช่างมันบ่นเฉยๆเรื่องกาชานะผมวันนี้จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องนี้นะผมโอเคมาแปลแล้วก็ดูเนื้อเรื่องกันดีกว่าว่า อี พี หนึ่ง monokid hope เป็นกันแน่นะผมความหวังของ monokid นะผม ได้ข่าวไม่ยาวมากก็เลยทำเป็นคลิปนั่นเองนะครับผม โอ้สวัสดีจ้าวันนี้ฉันมาขอของพิเศษประจำวันนะสองที่นะ <laughs> monokid บอกบทไม่มา
えっと。
อืมพาเฟ่เหรอเนี่ยหรือจะเป็นเชอร์เบตกันแน่นะอืมไม่สิน้ำแข็งใสคงไม่เป็นไรเนาะ ยังบทไม่มาต่อไปนี่คือแล้วเนี่ย What the
いいか。
ในเมนูมีอะไรบ้างขออย่างละสามเลยนะ <laughs> จัดเต็มมาก เอ่อลูกค้าเยอะใช่ไหมตอนนี้ไม่ทันเอ่อ monokid บอกว่าทำไม่ทันแล้ว บ้าเอ้ยทำไมฉันต้องเสิร์ฟอาหารให้พวกแกกันแน่วะเนี่ย นี่ไม่ใช่ชีวิตฉันต้องการทำเลยนะเว้ย สำหรับตัวฉันเองน่ะฉันเก่งด้าน ต้องอะไรที่มันรุนแรงรุนแรงเลือดสาดแยะๆหน่อยสิวะอะไรที่มันร็อกๆหน่อยในว่าไปอ่ะ หมอสายเสิร์ฟอาหารใช่ไหม ต้องงี้สิวะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้วเว้ยไปที่สูงกว่านี้ที่อื่นแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ชายหาดอยู่นี่หว่าจู่ๆกลายเป็นอย่างนี้เฉยเลยที่ไหนกันแน่วะเนี่ยเอาคือเปลี่ยน monokid เปลี่ยนที่นี่เป็นที่เป็นละโอเคคือ monokid เปลี่ยน <laughs> ไอ้ริมหาดได้กลายเป็นเวทีบาลองมวยอะเนี่ยเออนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยแล้วไหนแพนเค้กเขาล่ะ เราเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนพวกเราโดนเอเลี่ยนลักพาตัวมาหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติใช่หรือเปล่าวะเนี่ยเมื่อกี้
おい。
ใจเย็นก่อนเถอะนะพวกเราโดนย้ายที่ที่ไม่คุ้นเคยนะ นั่นนี่มีความจริงนะนะไงก็ตาม
なるほどな。
ก็อย่าลืมสิว่าโลกนี้เป็นโลกเสมือนจริงนะเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ปกตินะ
えっと。
อ่ะขอฉันเช็คคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันนะแก เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
あ、
บางอย่าง
あの。
ที่นี่ยังอยู่สถานที่หนึ่งในเกาะของโลกเสมือนจริงอยู่ดีนะก็ใช่แหละแต่ว่า ดูเหมือนว่าพลังของคาถาเวทมนต์ทำให้ส่งผลแปลกๆไปอ่ะ
どうしよう。
คาถาในท้องของ monokid เสกได้เหรอต่อข้างนอกไม่ได้แฮะขอเช็คสถานะก่อนแล้วกันนะอืมไม่ดีแล้วอ่ะไม่ได้อ่ะ อะไรกันวะเนี่ย ต้องอย่างนี้สิเรียกสู่นรกนะแก นี่แหละนรกของกรงเหล็กนะลึกเข้าไปในนรกเลยแก
そうに決まってるわ。
อะไรกันแน่วะเนี่ยคนร้ายเบื้องหลังเรื่องนี้คือแกใช่ไหมเนี่ย
うん。
อืมฉันว่าก็น่าใช่นะ
おい。
monokid แกแผนอะไรกันแน่วะเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยพวกเราเหรอฮะ ฉันไม่ชดรับใช้พวกแกแล้วเว้ยแต่นี่ต้นไปฉันจะดูแลที่นี่เอง จงมาซะโมโนบีสเข้ามาเลย อ๋อโมโนบีสโอเค ตัว summon ศัตรูโอ้ชุดไปน้ำพอดี อ่าฮะคือ story แบบต้องสู้กันไม่แน่ใจนะโอเคอุ้ยสาวๆชุดว่ายน้ำด้วย อุ้ยโมโนบีสเต็มเลยอ่ะ
ねえ。
นี่หมายความว่านัดโทษพี่น้องของนายใช่ไหมเนี่ยฉันคิดถูกหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่เพื่อนพี่น้องอะไรแล้วเว้ยฉันก็สิ่งชั่วร้ายมาจากนรกตั้งแต่แรกแล้ว ฉันจะหั่นผักพวกป้าทุกคนให้เป็นชิ้นๆเลยนะแล้วป้าป้าคุมาก็จะชอบฉันแน่ๆเลยอ่ะ นี่แม่กันแน่วะเนี่ย โมโนบิคิดจะมาโจมตีพวกเราเนี่ย
では。
งั้นเดี๋ยวฉันรับมือเองทุกคน รีบหาทางหนีซะฉันล่อให้ ทางเดียวที่เราทำได้มีแต่หนีเท่านั้นเองนะนั่นสิประตูนั่นด้วยอ่ะ หนีได้แน่ละ ประตูไม่เปิดนะแกประตูมันล็อกเฉยเลยเหรอเนี่ย หลบไปเว้ยจะพังเองยา ถีบแล้วก็มันจะไม่ได้ แม้แต่พลังของพี่น้องก็ไม่พอหรอเนี่ยนี่แปลว่าพวกเราต้องติดกับที่นี่เหรอวะเนี่ย
うーん。
ถ้าที่นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากคาถาเวทมนต์แล้วก็วิธีการหนีคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากให้ monokid เป็นคนไล่เวทให้เคลียร์เองนะ
えっと。
มันก็แปลว่าเหมือนตอนโมโนคุมะ อัญเชิญพวกมันมาใช่ไหมเนี่ยต้องจัดการเอาคาถาจากเขาไม่ได้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ไปเนาะ
あの。
แต่เขาคือคาถาไปแล้วนี่นาน่าจะไม่ง่ายนะแก ให้จะกระทุกจากท้องเขาไหมเขาอ้วกออกมาเลยไหมล่ะ
よろしいですか？
ตัดท้องเขาน่าจะง่ายก่อนนะจ๊ะคิดว่าง่ายเลย
そうですわね。
เป็นยนต์ใช่ไหมล่ะสุดท้ายต่อให้ตัดท้องก็ตามน่าจะฟื้นฟูอยู่ดีจริงปะล่ะถ้าเป็นอวตารด้วยอ่ะ
あのですね。
ถึงเขาจะไม่ตายก็จริงอ่ะแต่อาจจะถึงขั้นเจ็บปวดรวดร้าวก็ได้นะ
おい。
ในสถานการณ์นี้ไม่ต้องคิดหรอกนะ ถึงขั้นนี้แล้วต้องจัดเต็มพวก
えっと。
อืมแต่พวกเราไม่ควรทำหุ่นร้ายขนาดที่ผ่าเขาเลยเป็นชิ้นๆนะเพราะว่าแค่เขาจะฟื้นฟูได้อ่ะ
あ。
あの
ถึงโดนความเสียหายที่หนักถึงขั้นตายได้ก็ตามอ่ะแต่ฟื้นฟูเร็วเท่านั้นเหมือนกันนะแปลว่าถ้าเกิดต่อให้ผ่าท้องเขาออกไปเลยก็การฟื้นตัวน่าจะเร็วเกินไปที่จะเอาคาถาจากท้องเขาอยู่ดีนะ ถ้าเป็นงั้นระเบิดตัวเขาให้แหลกเลยไหมล่ะแล้วค่อยอิ่มคาถามาก่อนได้ก่อนฟื้นตัวได้อะไรก็ว่าไปในเงี้ย
えっと
ก็เป็นไปได้นะแต่ว่า
だけど。
พวกเราไม่มีวิธีระเบิดมันนี่สิตอนเนี้ย ก็นั่นก็จริงนะ พวกเราหาที่เขาได้สักวิธีนึงนะ ให้อย่าลืมว่าเขาอยู่บทอะไรกันแน่ด้วย เออ
もう
เออทนไม่ไหวแล้วเว้ยต่อซากุระก็ตามอ่ะแต่ที่นี่มีคนไม่ดีเยอะกันไงนะ <laughs> ไม่ดีหมายถึงใครผู้ชายเหรอ
よーし。
ฉันขอสู้ด้วยนะเซตสองคงไม่ได้เนาะก็คงพึ่งพลังแล้วกันนะแล้วก็จะพึ่งแค่ซากุระคนหนึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำนะนะ
ちょっと。
คิดเหมือนกันเลยซากุระเดี๋ยวไปช่วยนะ
な、なんなのよ。
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะนักเขียนนิยายไม่น่าสู้ได้หรอใช่ไหมล่ะแล้วก็อ่ะเช่ไอคนสู้ได้มาแล้วค่ะเอ้ยล่ะล่ะอ๋อฉันตื่นขึ้นมาจากการปลุกของเจ้าชายเหรอเนี่ยแล้วก็อุ้ยเวทีมวยเหรอ อุ้ยน่าสนใจจังเลยแฮะ ไม่ใช่ว่าจะทำงี้นะเพื่อนช่วยฉันด้วยสิ What the
私の前
อ๋อรับทราบจ้าที่มันทำก็มีแค่จัดการมันใช่ไหมล่ะให้เคลียร์เคลียร์เลยอะไรเงี้ยจัดไปดิพวก
挟みで。とにかく。
ชอบพวกเราทำให้ monokid เจนก่อนน่าจะดีกว่านะ
うん。
จริงด้วยแล้วพวกเราค่อยโน้มน้าวใจเขานะ อืมโออุ้ยอ๋อเราสู้ด้วยนะโอเคเอาตี้แต่ที่เราเล่นมานะโอเคมาใช้ซึ่งตี้ผมยังไม่ได้จัดใหม่นะผมมีตัวที่ดีกว่าได้ไหมผมน่าจะเปลี่ยนใหม่ได้ซึ่งไปมาผมไปเล่นฮาจิเมะแล้ว stat บังเอิญดีโคตรเนาะเนี่ยสังเกตเวลเนาะมันเนี่ยปกติสามสามสามสิบใช่ไหมอันนี้ห้าสิบแปดเนาะคือผมบังเอิญไปเจอไอ้ เพื่อนที่แบบมี duel mode อะไรเงี้ยมันจะสู้กับเพื่อนได้เนาะแล้วชนะสามรอบกด up เวลสามรอบเลยเนาะมันได้เวลมหาศาลมากตอนนี้คือแบบร้อยสามสี่ เอช พี เนาะคือน่าจะตายยากแน่ๆแล้วก็ attack ก็แรงอยู่ defense ก็น่าจะร้อยเก้า <laughs> ดูดิถึกอะน่าจะโหดมากแน่ๆนะโอเคเท่าตัวนี้เนาะ defense นี่ก็แบบหลักร้อยใช่ไหมคือตัวดีสุดของผมนั่นเป็นตัวไอ้ rank N ทั่วไปที่ผมเล่นคำๆเนาะมันดันได้ดีเฉยเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเอาตัวที่ผมฟาร์มดีๆไว้น่าจะตัวนี้ตัวหนึ่งนะโอเคตัวนี้ก็เวลไปไวนะโอเค defense อาจจะไม่ดีมากแต่ก็คือน่าจะได้นะผมว่าน้อย <laughs> ฮาจิเมะเราเทพในหนมปลดพลังของอิซูในตัวเรียบร้อยแล้วคิดว่าจะได้นะโอเคลองดู มา ไฟ สี่ลุมหนึ่งนะน่าจะได้แหละนะผมว่า skill อันนี้ยังไม่ up ไออันใหม่จากที่เราเล่นในไลฟ์ซึ่งตอนนี้ยังไม่เก่งมากแต่มันมันดีสุดแหละในลักษณะของ <laughs> พลังโดยรวมนะของไอตัว ที่กบลูกนะผมส่วนชูจิก็ up skill มาเยอะหลายอย่างนะผม Ice Fist อันนี้ดีนะผมในการที่ลองใช้แล้วแบบมัน attack ด้วยเวทมันถือว่าดีด้วยนะผมที่ผม up ไว้ของคิโยก็มีเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีแบบตีเร็วด้วยนะเองนะผมแบบว่าเผื่อมันตีช้าไปแบบ ไม่ทันตอนที่มันฝั่งตีเร็วเนี้ยก็เลยตั้งค่า Ice Fist Speed ไว้ส่วนฮาจิเมะนี่คือแบบ <laughs> มี skill ไฟฟ้าเผื่อไว้แหละแต่แค่คิดว่าตีปกติน่าจะแรงแล้วนะผมแต่เดี๋ยว อ่ะลองดู ตีอันนี้โอเคก็ไอไงร้อยสามห้า โอเค ฮาจิเมะตีเวทเบามากเลยนะโอเค ไม่ได้อัพพลังเท่าไหร่มาอันนี้ตีพัด และปัญหาอย่างนึงคือเออใช่ตัว ที่ในกลุ่มของเราอ่ะตีพลาดบ่อยมากนะผมไม่รู้เหมือนกันแน่เหมือนกันนะ <laughs> คือมันเหมือนกับโดนติดวืดบางอย่างนะผมด้วยแปลกๆเหมือนกันโอเค เอาว่าเดี๋ยวลองอันนี้ฟื้นฟูก็ได้มา support ก่อนแล้วกันนะ recovery แล้วก็ฮาจิเมะตีธรรมดาจะดิแรงกว่าแรกไฟฟ้ามันเบาเมื่อกี้ มีปล่อยพิษไปไม่โดนนะผมทากะไม่โดน critical โอเคเก้าสิบ damage ของชูจิอัดไปสามสองโอเคตีไม่แรงเท่าไหร่นะผม <laughs> ตีเบานะโอเคไม่ค่อยได้อัพดาบมาเพราะงั้นหวัง attack กันที่ชูจิกับเนโกมารุส่วนฮาจิเมะเน้นเลือดเยอะ <laughs> ซึ่งยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะผมโอเค กินยาไปก่อนนะอันนี้ awake ได้แล้วโอเค awake แล้วก็ Ice Freeze นะโอเคจะได้ damage แรงกว่าเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ยังทำอะไรไม่ได้โอเคตีธรรมดาไปก่อนโอเคธรรมดาไปก่อนนะผมตอนนี้ อ่ะ โดนไว้แหละมันไม่โดนแรงมากผมอัพ defense ทุกตัวละครไม่ไงเยอะอยู่นะผม <laughs> เลยพอได้อยู่ตีว่าวกันแล้วเหรอ <laughs> ตีว่าวบ่อยแต่ตีนี้ โอเค ไม่ได้ค่อยอัพความแม่นยำนะผมเพราะว่าที่ผ่านมาในในโหมดปกติมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแม่นยำไง โดนหมดส่วนใหญ่ที่เล่นโดนหมดนะผมอยู่แล้วด้วย โอเคไอฟีเรื่อยๆนะผมชูจิน่าจะเป็นตัวที่ดีสุดในตอนนี้นะ <laughs> แล้วก็โอเคอันนี้ อ๋อเดี๋ยวผมลืมไปว่า Recovery ตัว ไอ้ฮาจิเมะไม่มี Recovery <laughs> อ่ะโดนเองฮิวเองนะผมทากะจัดการเองเลยโอเคมาตีใครตีชูจิได้แหละถ้าเกิดเลือดลดไม่เยอะมากก็ยังพอได้ผมว่า แล้วก็เร่งโอเคเร่งตีด้วยกดไอ้นั่นนะผมกด R ให้มันอยู่ไปทางเลขสามนะโอเค ก็เรื่อยๆแต่คิดว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรมากเนาะเพราะว่าโดยรวมก็คือ ทำซ้ำๆมันเดิมๆเรื่อยๆนะผม gameplay อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแล้วก็อีกอย่างหนึงของ skill awake ก็คือข้อดีคือลดไอ้นั่นของไอ้ค่าดาวไม่ต้องใช้ไอ้ stamina ก็ได้เวลาเรากด skill นั่นเองนะผมด้วยบางทีในบางกรณีนั่นเองนะผมอืมกับ attack เพิ่มอะไรเงี้ยในบางกรณีด้วยอุ้ยมี skill หมู่โอเค ยังได้เรื่อยๆ <laughs> ตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆแต่เลือดมันเยอะมากเลยตัวเนี้ยเยอะ <laughs> ตีนานแล้วยังไม่ไม่ไปไหนเลยนะโอเคตีได้โอเคอันนี้ skill ตอนนี้ให้ทากาฮิวแล้วเลย <laughs> ที่เหลือก็ตีเรื่อยๆอ่ะ ตีชูจิตีว่าวอีกอ้าย พี่ตีว่าวทุกคน <laughs> ไม่คืบหน้าเนื้อเรื่องครับผมไอฟีดไป โอเคมีใครเลื่อนลดไหมตัวเองนิดหน่อยนะโอเคไม่เป็นไรมากตีธรรมดาไป ขอให้โดนเถอะนะโอเค ฮาจิเมะนี่ถึกจริงตอนนี้น้อง <laughs> ถึกยาวๆไปพลาดอีกแล้วโอ้โหตีพลาดรัวๆเลยอะไรวะ โอเคผมตัดสินใจแล้วผมคิดว่าจะรอให้ไอ้นั่นนะ awake ถึงขั้นร้อยก่อนแล้วค่อยใช้ท่าทีเดียวน่าจะดีกว่านะผม <laughs> มันติดมิดเยอะแล้วก็มันนั่นแหละมันบางทีตอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีมันใช้แล้วมันไม่คุ้มนะโอเคอ่ะลอง awake และ skill นี่ไง Ice Freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็อันนี้ อ่ะ awake ตีธรรมดา อันนี้ก็ เดี๋ยวรอโอเค อู้เอ้า เช่มันจุมัน critical มา อะไรวะ เออนะเซตนี้ผมไม่ไม่มีตัวชุบปะ หายแล้วไม่ได้เอาตัวชุบมาไม่นึกว่าจะหกขนาดนี้ <laughs> สวยแล้วเห็นนะ ไม่มีชุบชี้ แล้ว damage ที่สุดผมตายอะไรวะ จู่ๆมันก็ critical น่ะ คืออะไรวะ โกง โอ้นึกว่าจะแบบผมว่าจะแบบ skip ภาพเพราะว่านึกว่าจะแบบ ชิวๆแล้วไงอะไรเงี้ยอาจจะเชีย
Another one.
เชีย โอเค แย่เอ้ยโอ้โหนั่นไง critical มันโกงมากเลยอะไรวะทำไม critical ผมไม่ขนาดนี้ โอเคโอ้ เช็ดชนะตอนฮาจิเมะตอนตายเหลือคนเดียว สุดยอดพลังฮาจิเมะที่เลือดเยอะไว้นะผมชนะ <coughs> ตอนเหลือคนเดียว โอ้ my god เออ
やめろって。
สบสติลงไปสี่บ้าเอ้ย เอ๊ะ ต้องบอกแล้วสาวคนที่เป็นเทพแฟชั่นของเธอเนี่ยเตะเก่งนะเธอเนี่ย
おい。
monokid จัดการเรียบร้อยนะแกพร้อมยังจ้า monokid อ๋อที่ฉันอยากทำก็มีแค่เล่นกับพวกเธอตนเองนะในวงไอสนามต่อสู้เนี่ย ถ้าไม่รีบเล่นแบบปาคุมาคงจะเล่นไปก่อนแน่ๆเลยอ่ะ นี่แกจะบ้าอะไรกันแน่ฮะไม่เล่นด้วยหรอกเว้ย
まったく。
ใช่แล้วล่ะถ้าทำงั้นแล้วก็ตัวก็สกปรกหมดสิ
ねえ。
เราคิดปล่อยพวกเราไปเถอะนะพี่น้องนายคงเป็นห่วงนายแน่ๆเลยนะใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นสักหน่อยอ่ะ โอเคกลับอยู่ดีนะผม อ๋อขอบคุณพระเจ้ากลับมาครบสามสองนะแกเป็นชิ้นเดียวใส่วันพิษมาไม่ใช่แล้วนะผมกลับมาปกตินะโอเคพวกโมโนบิทไปแล้วเนาะใช่ไหมล่ะเฮ้ยเหงื่อตกเลยแฮะ
ボケ
โมโนคิดไปไหนมากันแน่วะเนี่ยกะแกมาถึงตั้งนานแล้วรู้ไหมเนี่ย
ねえ。
ถ้าไม่ร่วมมือกันแล้วก็ถ้าเรื่องไม่มีนอกจากต้องจัดการแกนะรู้ไหม ไม่เอาเลยเว้ย ไม่มีแต่พวกแกที่หนีไปทำงานอื่นได้ฉันต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนกันแน่วะเนี่ย
あのー。
น่าไปตัวเลยฮะแม้แต่โมโนครับก็เครียดไปหรอวะเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะทำงานเต็มที่โดยไม่เหนื่อยได้นะเนี่ยแต่ไม่จริงหรอวะเนี่ย
いいかね。
พวกนายห้าตัวคนที่จะจัดการช่วยๆกันสิให้งานออกมาดีอะ อะไรกันวะเนี่ยพวกนายโทษฉันเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวโดดน้ำทะเลฆ่าตัวตายเลยเนี่ย
え、いや。
เราคงให้ภายในทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเราไม่คิดจะมาถมถุยใส่นายหรอกนะ แค่รู้สึกแย่ที่พวกเราพึ่งนายมากเกินไปแหละนะแค่นั้นเอง
あは。
ไว้พวกเราก็ถกกันดีกว่า พวกเราเป็นเพื่อนกันในก่อนนี้อยู่แล้วเนาะก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วนี่นาใช่ไหมล่ะ อ๋อโอ๊ยได้หกอุ้ยเสร็จอ๋อ
あら。
อ๋ออะไรกันเนี่ยก็คือตัวละครเศษ fragment ของ monokid แต่ละตัวจะมีเหมือนกันนะผมที่เราได้ใช่ไหมจบเนื้อเรื่องแต่ละอันอืม นี่มันเศษของหวังนี่นะดีด้วยนะได้หนึ่งเศษอันพิเศษมาแล้วปลอดภัยแล้วของใครเนี่ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามันเป็นของ
あれ？
อ๋อเศษของ monokid เหรอวะเนี่ยประเดี๋ยวนะพวกเราก็มีด้วยเหรอ อ๋อฮะ ทุกๆคนที่นี่ควรทำงานเต็มที่ทุกๆคนที่ว่าถึงว่ารวมพวกนี้ด้วยนั่นเองนะผมถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่จบนะทริปนี้ หา
なるほどね。
ทุกตัวทุกคนที่ว่ารวมโมโนคับด้วยเนาะใช่ไหมล่ะ
うん。
อย่างนั้นนี่เองอ่ะฉันก็เพิ่งรู้เนี่ยเรื่องเนี้ย
おいこら。
นี่จะบ้าเลยแน่ฮะนี่ก็แปลว่าพวกเราออกไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าพวกแกไม่ทำให้ครบใช่ไหมด้วย มันนั่นได้ผลแน่ๆเลยค่ะมั่นใจได้อันนี้เห็นนะคะในหมู่พวกเรา monokid อ่ะแต่แข็งสุดยังทำได้เลยอ่ะ ถ้าไม่ happy แค่พวกเธอเนี่ยเป็นเพื่อนหรอกนะเว้ยมันเป็นเพราะว่าฉันฉันความสามารถของฉันต่างหากเหรอเว้ยจริงไหมล่ะ
えっと。
อ่าแปลว่าเธอยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเธอ happy อ่ะ
ところで。
โอ้เรื่องนี้เริ่มที่จะเป็นปัญหาแล้วแฮะแต่ถ้าเลือกระหว่างการทำของ monokid กับเรื่องการแบ่งกะกันก็
ええか。
พวกคนจะแชร์สิ่งพวกเรารู้ด้วยกันนะเพื่อให้ได้ตามหา fragment พวกเราด้วยเช่นกันแล้วก็นั่นแหละนะ อ๋ออ๋อก็ได้ก็ได้ ไม่ไหวแล้วเว้ยงั้นอธิบายสิวะอ่ะนาย หมายถึงฉันเหรอ
うん。
เราควรจะไปบอกคนอื่นที่ฉันเรียนอื่นด้วยนะให้เขารู้ด้วยเรื่องนี้อ๋อแต่ว่าเป็นตัวละครที่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ก็มีแต่ภาคแรกเนาะใช่ไหมด้วยอ่าฮะถ้าว่าจะเชื่อพวกนี้เลยก็คงไม่ได้นะควรจะรับมือไว้ก่อนเผื่อเขาทรยศและกันด้วยอ่ะ อ่าฮะ
で
เอามาง่ายแค่นั้นเองใช่ไหมเนี่ยอืมฉันจัดการด้วยตัวเองได้เนาะด้วยคาถาฉันเองด้วยได้สินะเนี่ยแผนการชั่วร้ายต่อไปเหรอ อ๋อแล้วเรื่องน่าจะต่อที่โมโนสุเกะในโนซึ่งพอเราเคลียร์เรื่องแล้วก็จะมีเนี่ย Experience and Money Gain คูณ หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองนะผมก็คือรอบหน้าถ้าผมเล่นหมดดีกว่าเล่นต่อก็จะได้แต้มคูณหรือว่าอัพเวลเร็วแล้วก็ตังเร็วนั่นเองนะในการช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของเล่นได้ก่อนนี้นั่นเองนะครับผมด้วยซึ่งก็แจ่มมากเลยนะครับผมซึ่งผมว่าจะฟาร์มเองก่อนดูดีนะผมในคลิปนี้คงจะทำแค่นี้นะผมแค่เนื้อเรื่องเลยนะส่วน gameplay ผมจะพยายามหาตรงที่น่าสนใจค่อยมาเล่นแล้วกันนะผมตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวไป test การฟาร์มไอ้ rank U แล้วตัวละคร rank U ดีจริงก็เดี๋ยวอาจจะพูดถึงในคลิปหน้ากันนะผมวันนี้แค่นี้แหละสำหรับการเล่นวันนี้แค่นี้แหละสำหรับการเล่น Danganronpa S Ultimate Summer Camp นั่นเองนะผมเจอกันใหม่คราวหน้ากันนะผมวันนี้แค่นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
アルティメットサマーキャンプ。